ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง <coughs> แอดเตนะคะ จะมาเล่า <coughs> ความฝันตื่นขึ้นมาก็จะมาเล่าความฝันเลยนะคะ เหมือนอย่างงวดก่อนเนาะส่วนมากแอดจะเป็นคนฝันแม่น นะคะ แต่ว่าเอ่อ แต่ก่อนก็คือจะมีมาเล่าอยู่เนาะแต่ว่าช่วงหลังๆก็คือ มีรอบนึงไม่สบายไง เลย คลิปก็เลยหน่อยลงนะคะ คลิปแนวทางก็เลยน้อยลงนะจ๊ะ <coughs> อันนี้สูตรของคุณยายนะคะเอ่อทำไมเอาสูตรคุณยายมา <coughs> เราจะมา ฝันแล้วก็สรุปด้วยมาเล่ามาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมขาเนาะเอ่อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมขาแอดก็แค่มาแบ่งปันเนาะบางครั้งก็เอ่อเข้าหรือหลุดจังใดก็ต้องขออภัยนะคะเฮากลับไปวิเคราะห์ไตร่ตรองอีกที่หนึ่งเนาะเอ่อเมื่อคืนฝันนะคะก่อนจะลงเลขกับฝันเนาะฝันเห็น เอ่อเทวดาคล้ายๆว่าเพิ่นว่าจะมีโชคแต่ว่าเมื่อคืนพอลงคลิปแล้วแอดฝันว่าแอดนั่งกิน นั่งกินสองคน นะฮะ สองคนกับผู้ชายนะฮะเอ่อแต่ว่าก็มียายเห็นยายแวบๆนะคะยายสิเขามากินน้ำแต่ว่าก็คือแบบว่า สูตรยายอาจจะเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเอ่อ ถ้าฝันเห็นใครสูตรเข้าเห็นไหมงวดงวดที่ผ่านมาเนาะฝันเห็นเอ่อแอดเขียวนะคะ ก็ขอเอ่ยชื่อไปฝันเห็นแอดเขียวแล้วก็ คล้ายๆว่าแบ่งอิหยังกันจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสูตรแอดเขียวกับเข้าสูตรแอดเลขกับเข้าสูตรแอดเลขกับเข้าห้าสองนะคะของแอดเขียวกับเข้าเอ่อเจ็ดสองนะคะเนาะ อ่ะ มื้อคืนฝันว่าไปนั่งกินอยู่บ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะบ้านเลขที่ก็จะเดี๋ยวเอาไปเขียนใส่สูตรตัวเองดีกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้สูตรคุณยายนะคะก็จะมีแปดสาม หกสาม แปดห้า ศูนย์ห้า ห้าห้า ศูนย์เจ็ด หกเก้า สี่หนึ่ง หนึ่งสองอยู่บ้านหลังเก่าแอดว่าต้องมีตัวเก่านะคะตัวเดิมตัวเลขอันนี้คือเอามาย้ำให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ สูตรแอดจะไว้ที่หลังเนาะ อ่ะ เอามาให้ดูก่อนเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ดูสามคลิปใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นสูตรเสี้ยนเหล็กลาวกับสูตรคุณหลานนะคะ อันนี้ก็ลืมย้ำให้เพิ่นเนาะ อ่ะ เซียนหวยลาวเพิ่นให้มาเก้านะคะสูตรคุณหลานให้สองนะคะสังเกตว่าเอ่อของเอ่อเซียนเลขลาวก็มีสองเหมือนกันนะคะตัวเลขที่ชนกันก็จะมีสองมีสามมีหกใช่ไหมคะเมื่อวานอันนี้วิธีสังเกตนะคะ แต่ว่าจับตัวเลข ต่างกันเด้ท่านผู้ชม จับตัวเลขต่างกัน นะคะเอ่อท่านก็รูดเก้าเลยนะคะก็เก้า เก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะสามตัวนะคะสองเก้าหกนะคะเอ้าสูตรคนอื่นคือบ่หมุนอุ่ยปุ๋ยคือสูตรแอดเลเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมอ่ะสูตรคนหลานให้มาสองหนึ่งสองสามสองสี่สองหกนะคะสังเกตว่าสองเซียนนี้จะให้เลขหลักเลยนะคะจะไม่มีจับนอกขอบนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ลองจับดูนะคะถ้าจับดูก็จะเข้ากันเนาะอ่ะสามสองหนึ่งสี่สองหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้สามตัวนะคะอ่ะมาดูสูตรแอดเลนะคะอันนี้เอามาย้ำให้ดูเฉยๆกับความฝันนะคะนี่คือสูตรแอดนะคะสูตรแอดตัวไหนชนกันบ้างนะคะกับสองเซียนนะคะที่ชนกันก็จะมีสองสามแล้วก็สองเก้าใช่ไหมแม่นบ่สองหกด้วยหรือเปล่าอ่าแล้วทีนี้ สังเกตเดี๋ยวที่ที่แอดฝันใช่ไหมฝันว่าบ้านหลังเก่าเห็นบ่อ่ามี เอฟ ซี ว่ายาปากกาแดงลายขอลายตานะคะท่านผู้ชมก็ขออภัยนะคะอ่าสังเกตในชุดเลยมีสี่หนึ่งสามศูนย์สองเก้าหกสามเจ็ดสี่แปดห้าอยู่ตรงนี้แหละบ้านเลขที่ที่แอดฝันนะหนึ่งแปดห้าอันนี้คือฝันนะคะเอาสองใส่เพราะว่ากินอยู่สองคนอ่ะสองหนึ่งแปดห้ากินเข่ากับสองเก่าก็ได้เนาะกินเข่าอยู่สองคนเพราะว่าตอนนั้นฝันเห็นงูใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่บ้านสองคนนะคะกะออกเอียงก็สองเจ็ดเนาะสองเจ็ดกับสองห้านะคะสองก็มาครั้งนี้ก็นั่งกินข้าวกันสองคนท่านว่าสองสีมาบ่อ้าวสองเป็นรองก็ได้นะแอดให้สองกับหกเนาะฝันขึ้นมาจังสี่ล่ะหกก็มีสองหกนะจ๊ะท่านผู้ชมอืมสองหกหกเจ็ดหกเก้านะคะแต่ทีนี้คือเราฝันแบบนี้ไงก็มาตรงกับสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดเลยเอามาเรามาเราให้เป็นแนวทางบางครั้งเขาอาจจะเอ่อจับผิดนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาก็หาตัวเลขที่จะน้อยที่สุดนะคะท่านผู้ชมค่ะน้อยที่สุดนะคะน้อยที่สุดแล้วทีนี้ สี่ตัวเลยสองหนึ่งแปดห้าสองหนึ่งก็ไปชนที่ไหนบ้าง อ้าว ไม่มีสูตรเรานะคะแต่จะไปตรงของเราจะมีสองเก้าเนาะนางกิจเขาสองคนของเราจะมีสองเก้าที่แอดเน้นไว้ก็จะตรงสูตรใช่ไหมอันนี้คือใครทุนน้อยก็คืออันนี้ก็กันไว้ให้น้อยสองหกเนาะเพราะว่าเป็นเลขเด่นของแอดไง อ่ะ ใครทุนเยอะรูดเลยสี่ตัวนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสองหกเก้าเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จริง นะคะเอ่อทำไมถึงให้หกเพราะว่าหกก็ชนกันกับสูตรนี้เห็นไหมสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมขาสี่ตัวด้านบนนี่ เข้าตลอด ถ้าจะซื้อก็คือต้องติดภายในสี่ตัวนี้คือมาตลอดอันนี้ก็ติดหนึ่งไงคะหนึ่งแปดห้าอันนี้คือบ้านเลขที่เนาะที่แอดฝันไปนั่งกินข้าวนะคะอย่างหกก็จะมีสองหก เอาสามล่ะ อ่ะท่านผู้ชมมันจะยาวไปเนาะเราก็ต้องเอาตัวไหนตัวหนึ่งที่มันตรงกับสูตรเลขเด่นของเรานะคะท่านผู้ชมคะตะวากะ มักอยู่ละสองนะคะท่านผู้ชมคะมีสองมีหก มีเก้ามีเจ็ดนี่ชอบนะคะท่านผู้ชม อ่ะกลับมา อ่ะ มุนอุยปุยอีกแล้ว สูตรคนอื่น บ่มุนเด้ มุนแต่สูตรแอดนี่แหละนะ อ่ะกลับมาเล่าความฝันนะคะนี่คือความฝันเนาะ เลขอาจจะมา ติดตัวเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อเนาะท่านผู้ชมค่ะหรือว่าตัวเลขในสูตรของแอดนี่เข้าแล้ว นะคะเพราะว่าฝันว่าได้กินนะคะอยู่บ้านหลังเดิม บ้านเลขที่หนึ่งแปดห้านะคะแอดก็เลยเอาสองมาใส่กินกันอยู่สองคน ก็เลยเป็นสองหนึ่งแปดห้านะคะสี่ตัว นะคะ อ่าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะอ่าผู้ใดมักในเอ่อชุดเลย งวดที่ผ่านมากับเขาในชุดเลยนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้แอดกับมาเจาะมาเน้นให้เนาะ อ่าแล้วก็เอาสูตรของเอ่อ สามเซียนมาให้ดูนะคะก็มีสูตรคุณยายแล้วก็เอ่อสูตรเอ่อเซียนเลขของแอดนะคะแล้วก็สูตรคุณหลานอ่าคุณหลานเพื่อนก็มีช่องของเพื่อนนะคะอ่าช่องหวยนะคะท่านผู้ชม อ่าเพิ่นเปลี่ยนชื่ออีกแล้วหวยแปดแปดแปดหรือยังนะคะเพิ่นเปลี่ยนชื่อนะคะแต่ก่อนเลขเพิ่นก็เข้าบ่อยนะคะตอนนี้เพิ่นก็ไม่ค่อยทำแล้วนะคะ ว่างเพิ่นยังจะมาลงใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็คือเอามาเล่านะคะเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะความฝันเนาะอันนี้ก็คือสูตรของแอดนะคะ อ่าใครชอบนะคะเลขสูตรแอด ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ของสันละ นะคะ อ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ